สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝน ธนสุนธร ไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องสาวเสียงหวานอย่างฝน ธนสุนธรล่าสุดก็ได้ไปไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยแถมยังร้องเพลงให้แม่ผึ้งได้ฟังอีกด้วยจบท้ายด้วยการล้วงไหขอเลขแม่ผึ้งงานนี้ถูกอกถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งเลขที่สาวฝนล้วงได้ก็คือหมายเลข402นั่นเองฟังอีกครั้งนะคะ402ค่ะซึ่งงานนี้ชาวคอหวยก็ถูกใจยกใหญ่ได้เอาเลข402นี้ไปเสี่ยงดวงในงวดที่จะถึงนี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ